สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะครับ กับทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋ว วันนี้ทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็จะมา อัปเดตต้นเพรมน่าไต้หวันนะครับ คือต้นเพรมน่าไต้หวันต้นนี้ ผมก็ไม่ได้ตัดแต่งมานานผมปล่อยไว้ ก่อนหน้านั้นตรงลำต้นเขาจะเป็นแผล ไม่รู้ว่า ตัวอะไรมาแทะตรงลำต้นเขา ผมก็เลย ปล่อยเขาทิ้งไว้นานไม่ได้ทำการอะไร ตรงลำต้นตรงที่ผมทำวง แดงๆไว้ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้เขาก็ใกล้จะ เนื้อเยื่อเขานะเดินใกล้จะเต็มรอบต้นแล้วก่อนหน้านั้นนะ เขาจะเป็นแผลรอบต้นเลย ผมก็เลยไม่ได้ ทำการเปลี่ยนดิน หรือทำอะไรเกี่ยวกับตัวเขา ต้นของเขากลัวเขาจะ ชะงักกลัวเขาจะตายก็ปล่อยไว้ จนกระทั่งตอนนี้ ดินเขานะ คงจะหมดสภาพแล้วครับ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำนะ น้ำก็จะ ไหลออกหมด ซึ่งวันนี้ผมคิดว่าผมจะ ลองเปลี่ยนดินให้เขาดู แล้วก็จะ ทำการบำรุงเขาให้ เขาได้เจริญเติบโตขึ้น ซึ่งตรงลำต้นเขาก็จะมีตะไคร่น้ำ มาเกาะตรงลำต้นเขา อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่มีรอยมาแทะผมคิดว่ามันก็คงจะเกี่ยวกับตะไคร่น้ำที่มา เกาะตรงลำต้นแล้วเวลาเรารดน้ำนะมันก็จะชุ่มมันก็จะ คล้ายๆกับมี ไม่รู้ว่ากระรอกหรือว่าจะเป็นหนูมาคอยแทะดูดกิน เป็นน้ำเลี้ยงตรงข้างต้นเขาน่ะ มันก็จะ นิ่มๆ ตรงตะไคร่ตรงนั้นนะมันก็จะคอยมาแทะตรงนั้นอีกส่วนหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับตรงนั้น ซึ่ง ถ้าท่านผู้ชมต้นไม้ของท่านที่ปลูกไว้ที่บ้านนะถ้ามีตะไคร่น้ำจับ ตรงโคนต้นนะก็ใช้แปรงขัดออกนะครับ ถ้าเราขัดออกแล้วมันก็จะ ดูดีดูสวยแล้วก็จะไม่มีอะไรมาแทะเหมือนที่บ้านของผมนะ สำหรับต้นเพมหน้าต้นนี้ต้นนี้เป็นต้นที่สองนะครับ ไม่ใช่ต้นแรกที่ผมให้ดูนี่เป็นต้นที่สอง ต้นนี้ก็เหมือนกันก็ปล่อยไว้แบบธรรมชาติไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็คือใส่ปุ๋ยคอกตั้งแต่ผสมดินตอนแรก ก็ปล่อยเขา แบบ ไม่ได้บำรุงอะไรเพิ่มเติม ปล่อยเขาโตแบบธรรมชาติ ในกรณีที่ เราเลี้ยงไม้แบบปล่อยให้โตแบบธรรมชาติอะมันก็จะเป็นไม้ แคะไม้แก่นแบบ กิ่งไม่โตไม่อะไรนะครับมันก็จะแคะมันก็จะ ดูเป็น แต่ข้อเขาจะถี่ข้อเขาจะไม่ยืด มันก็มีข้อดีตรงที่ว่าข้อไม่ยืด ข้อเสียคือไม้โตช้าถ้าเราบำรุง เขาดีๆใส่ปุ๋ยใส่ รดน้ำให้เต็มที่ต้นไม้เขาก็โตเร็วแต่ มันจะเสียตรงที่กิ่งยืดเราต้องคอยตัดแต่งกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งบางครั้งถ้าต้นไม้เราเยอะๆเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลทั่วถึง ครับสำหรับวันนี้ ผมก็จะลองมาดูดินนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรที่ ทำให้เวลาเรารดน้ำลงไปแล้วมันจะแห้งเร็วตอนนี้ยิ่งช่วงเป็นช่วงหน้าร้อนอยู่ด้วย เวลาเรารดน้ำไปมันพอมันหายมันไม่ ดินมันไม่ นั่นนะชุ่มน้ำมัน แห้งเร็วนะมันก็จะทำให้ไม้เราไม่โตได้ ซึ่งถ้าเป็นลักษณะดินแบบนี้เนี่ย เราก็ ทำการเปลี่ยนดินให้เขาเลยนะครับเพราะว่า ไอ้ดินตรงต้นนี้เนี่ย ผมน่าจะผสม ทรายเข้าไปเยอะนิดนึงนะเพราะว่า ดูเขาจะแห้ง เหมือนกับไม่ได้รดน้ำมาตั้งหลายวันทั้งที่ ต้นนี้ตอนเช้าผมก็รดไปทีหนึ่งแล้ว อาการเหมือนกับ ไม่ได้รดน้ำมา2 วันนะครับท่านผู้ชม สำหรับดินที่ผมจะปลูกไปใหม่ในต้นนี้ผมก็จะ ใช้ไอ้ดินใบก้ามปูผสมกับปุ๋ยคอก อันนี้ ผมจะไม่ใส่ทราย ถ้าผสมทรายก็จะดีไปอีกแบบหนึ่งคือ ดินเขาจะไม่แน่นเกินไป แล้วก็รากเขาก็จะ หาอาหารได้ง่าย แต่ถ้าใส่เข้าไป ถ้ามันไม่ชุบน้ำมันไม่ ชุ่มน้ำมันไม่อมน้ำมันก็จะทำให้ต้นไม้เรา แห้งไวดินต้นไม้เราแห้งไวมันก็ไม่เจริญเติบโตได้เหมือนกัน สำหรับต้นนี้ผมก็จะทำตุ้มให้เขา บางๆนิดนึงครับเพื่อตอนที่เราไปลงกระถางนะ ลงกระถางจริงนะก็จะสามารถที่จะหากระถางที่มาใส่ ได้ง่ายไม่ต้องแต่ง ตุ้มไม่ต้องอะไรอีก มันก็เป็นผลดีในวันต่อไปนะครับ เพราะว่า เวลาเราแต่งตุ้ม ที่ใส่กระถางบอนไซ มันก็จะบางกว่ากระถางพลาสติกนี่ครับ เราก็มาแต่งตรงที่ รากใหม่ที่เขาแตกออกมาก็ตรง รอยเดิมที่เป็นตุ้ม ไว้เราก็ แค่แต่งตรง ข้างล่างตรงข้างๆ สำหรับดินใบก้ามปูก็มีสารอาหาร เยอะนะครับ ส่วนมาก คนที่เขา ทำบอนไซทำ ไม้จิ๋วเขาก็จะใช้ดินใบก้ามปูบดละเอียด มาปลูก เพราะว่าใบก้ามปูจะมีแร่ธาตุเยอะ แล้วก็มันจะ ไม่แน่นด้วยดินปลูก บอนไซ ก็หาซื้อได้ทั่วไปครับตามร้านขายดินขายวัสดุ เกี่ยวกับ ปลูกต้นไม้ ถุงละ20 บาท ถ้าเราไม่มาผสมเอง ถ้ามี เฉพาะใบก้ามปูอย่างเดียว แล้วก็สามารถมาหมักเองได้ ถ้าเราหมักเองมันก็จะใช้เวลากันเป็นปีๆนะครับกว่าจะได้ใช้ แต่ถ้าเรา ไปหาซื้อ ที่เขาหมักเสร็จแล้วมันก็สามารถที่จะมาใช้ได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ฝากท่านผู้ชม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เผื่อผมทำคลิปต่อไปก็จะเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันต่อไปนะครับก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเพชรบอนไซของเรา วันนี้ก็สวัสดีครับ